ใครยังไม่เคยลองแกงไตปลาร้อนๆ ราดหนมจีน เหนาะลูกเนียงลูกตอ บอกเลยว่าพลาดของดีภาคใต้บ้านเรา ทำแกงไตปลากินเองแบบง่ายๆ ค่ะ บูมจะเอาไตปลาไปต้มก่อน แล้วก็กรองเอาแต่น้ำ จากนั้นจะใส่เครื่องแกงคั่วแล้วก็เคยกุ้งลงไปสักนิด ละให้เครื่องแกงเข้ากันให้ดี ปรุงรสน้ำตาลและก็ผงปรุงรส ส่วนผักก็ใส่ตามที่ชอบเลย บูมจะใส่หน่อไม้กับลูกเขือค่ะ เนื้อปลาก็จะเป็นปลาซาบะย่าง แกงไตปลาหอมๆ พันนี้ต้องใช้เครื่องแกงใต้แท้ ถึงจะถึงใจ เนื้อปลาแน่นๆ ครบเครื่องสมุนไพร เคี่ยวจนหอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยค่ะ บูมจะเพิ่มความหอมมันด้วยหัวกะทิและก็ใบกรูดเพิ่มความหอมค่ะ แกงไตปลาจริงๆ แล้วใส่กะทิหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบได้เลย ถ้าสนใจสั่งซื้อเครื่องแกงคั่วหรือว่าไตปลาไว้ทำกินเอง กดลิงก์ในคอมเมนต์สั่งซื้อมาได้เลยค่ะ แกงไตปลากินกับหนมจีน เหนาะลูกเนียง ลูกตอ รสเค็มเผ็ดมัน บวกกลิ่นเฉพาะของลูกเนียง ลูกตอ ฮายว่าได้แรงอกแล้วค่ะ <laughs>